สวัสดีครับนักเรียนนะวันนี้นักเรียนมองเห็นภาพชัดไหม เห็นชัดนะครับวันนี้เราจะเอาสื่อ DLTV นะครับเรื่องวิทยาการคำนวณนะครับในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง การอะไรครับ
การค้นหาและการใช้ อย่างปลอดภัย
การค้นหาและการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยใช่ไหมครับโดยมีจุดประสงค์2ข้อ นักเรียนค้นหาข้อมูลโดยใช้คำค้นหาได้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค้นหาในคอมพิวเตอร์วันนี้ดีไหม นักเรียนเลือกใช้เว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือได้แต่ว่าก่อนที่เราจะ มาใช้เราต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าเราจะต้องเข้าเว็บไซต์อะไรใช่ไหม เว็บไซต์อะไรที่เราเข้าได้นะครับเว็บไซต์ที่เรียนรู้จักเว็บไซต์อะไรครับ อันที่เรียนค้นหาทุกวันนะกูอะไรGoogle ใช่ไหมค้นหา Google นะครับมาดูซิมีอะไรบ้างเห็นไหม URL ใช่ไหม URL หมายถึงอะไรครับ ที่อยู่ของอะไร
เว็บเพจ ภาพเสียงและไฟล์อื่นๆ
นะครับก็คือเช่น www.ipsc.ac.th www.google.com www. อะไรอะ facebook.com ได้ไหม ได้หมดเลยนั่นคือ URL นะครับมาดูฝั่งนี้บ้าง นะครับ กดหยุด มาดูนะครับเรียนมองบนจอก่อนนะมองบนจอว่าวันนี้คุณจะมีคำให้2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1เป็นผู้ หญิง กลุ่มที่2คุณจะให้ผู้ชายนะครับให้ค้นหาคำที่แตกต่างกัน2อย่างด้วยกันนะครับ ถ้านักเรียนนึกถึงเว็บไซต์ที่ค้นหานักเรียนจะใช้เว็บไซต์อะไรเว็บไซต์อะไรครับ อะไรนะ Google เป็นเว็บที่นักเรียนค้นหาถนัดที่สุดใช่ไหมครับ วันนี้คุณจะมีใบงานให้2กลุ่มเรามาฝึกการค้นหาข้อมูลดูว่านักเรียนจะใช้เว็บไซต์ไหนที่น่าเชื่อถือนะครับอันแรกผู้หญิงวิธีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าผู้หญิงจำไว้นะ ส่วนฝั่งผู้ชายสาเหตุของโรคพิษสุนัขบ้า รู้ไหมครับ ให้นักเรียนปฏิบัติได้เลยครับเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็ค้นหาข้อมูลเลยครับผู้ชายวิธีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าผู้หญิงผู้หญิง แล้วผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงอ๋อโทษทีฝั่งนั้นผู้หญิงวิธีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าฝั่งนี้ผู้ชายสาเหตุของโรคพิษสุนัขบ้าอ้าวเชิญ
ครับ
พิมพ์เร็วจังเลย เสร็จแล้วเราเดินเข้าไปเว็บไซต์ไหนครับ
ครูคะมันขึ้นให้เรา
พิมพ์นี้เราพิมพ์กันค้นหาครับ
คะมันขึ้นให้เรา
ถ้าขึ้นแล้ว enter ได้เลยครับถ้าขึ้นแล้ว enter ได้เลยกด enter นี้ enter ปุ๊บ enter นี้เลย พอมาปุ๊บแล้วนักเรียนก็เลือกที่นักเรียนเอาเว็บไซต์ไหนที่มันน่าเชื่อถือที่ครูสอนไปเมื่อกี้ เลือกเอาเลยเว็บไซต์ไหนน่าเชื่อถือครับ
แปลกใจ
โอเคไหม
ตอนนี้
โอเค พอแล้วสิ